อต้องใช้อะไรอ่ะใช้ใช้อะไรมาไหลไหลใช้ใช้หลายต่วนก็ได้ไม่ต้องส่วนเดียวมาหมดเพราะมีหลายจุดนโอ้ยก็ขยันล่นนังเลยในชาลล็อกเราห้ามขยับมีกี่ชาล็อกนะวันนี้มีชาล็อเป็นสูสีไม่ใช้มูอใช้อะไรดีคะ ทีมงานนี่ยายก่อนยายก่อนแม้ตอนแปะแปะไม่ไม่ได้ดุดุเลยนะ แล้วมันมันหมินด้วยนะอันนี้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 ไปต่อไปต่ออันนี้คือใครโดนคำโทษ จะลมอันนี้ก่อนอันนี้ยากมากนะ <laughs> ความสุ่มเสียงนี่ยากมากนี่ไงอันนี้ก่อนอันนี้ก็พอกัน,อ,น,นอันนี้ช้าๆค่ะช้าๆแต่แน่แน <laughs>